สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งสวัสดีจ้าลูก อ่า จะมาเอาเสื้อให้คุณพ่อ คุณพ่อเจษฎา
ปากกาที่
จ้ะ
ที่เขาส่งมาอยู่ไสอีก
เพิ่นจะซื้อนำเจ็ดโตเด้อละอีหล่าเด้อจ้ะ เพิ่นบอกว่า
อ่ะ
ฝากอีหล่าอวยพรให้นำแหน่ เพิ่นเคยโอนมาลัยให้อีหล่าอยู่ แล้วก็ฝากอีหล่าเซ็น เซ็นแล้วก็จั่งอวยพรให้พ่อนำแหน่เด้อว่าซั้น
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้า
จ้ะ อีหล่าอวยพรให้แล้วเด้อค่ะคุณพ่อ
นี่ครับ การที่จะเซ็นแต่ละตัวมันต้องอย่างนี้นะครับ
อืม
ใช้เวลานะอ่าแล้วก็ปล่อยให้น้องเซ็นคนเดียวก็เนื้อผ้ามันจะแลนไปตามปากกานะครับ
จับให้เนาะ
จับต้องจับให้
จับให้อ่า
แต่ว่ารุ่นนี้จะดีอย่างหนึ่งคือมันมีช่องเปิด
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเขาต้องมากรีด
จ้ะ นี่ที่ที่มีตอนนี้เด้อค่ะ
ทีละตัวทีละตัว
คุณพ่อเด้อ มีตอนนี้จะมีจั่งใดนะคะ บ่าวโทนเว้าสู่ฟังแหน่
เป็นเสื้อคาถาครับ
จ้ะ
เสื้อคาถาอุ๋งอิ๋ง
จ้ะ
สีม่วงกับสีฟ้านะครับ ตอนนี้มันจะมีไซส์
จ้ะ
L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ที่
ค่ะ
ที่พร้อมส่งเลยอ่ะ ที่มีอยู่บ้านพร้อมส่งแล้วก็เสื้อหอบฝัน
อืม ค่ะ
สีม่วงแบบนี้นะครับ จะมี สอง เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล หก เอ็กซ์ แอล
ค่ะ
สามไซส์นะครับ แบบนี้จะมีสามไซส์
ใส่เด็กน้อยบ่มีบ่
ไซส์เด็กตอนนี้หมดเลยครับ
หมด
แล้วก็จะมีรุ่นเจ็ดสีนะครับ จะมีไซส์ M
อ๋อ รุ่น รุ่น รุ่นในถุงนี้เนาะ
แมนครับรุ่นเจ็ดสีจะมีไซส์
เนี่ย
M อยู่นี่บ้างสีนะครับ จะมีไซส์ M แล้วก็สอง
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล บ้างสีคือกันครับ ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ S หมดครับ
ที่มีตอนนี้
ที่มีตอนนี้อยู่บ้านมีอยู่แค่นี้ครับ
เริ่มบด
สมมุติถ้าแวะมาเนาะ
แวะมาก็ได้ครับ
ก็จะมีได้เท่านี้
ครับ
ที่เหลือต้องได้สั่ง
ครับ
จ้ะ อืม ถ้าแม่นสั่งออนไลน์ก็ตอนนี้ก็มีเท่านี้
อ๋อ บ่ต้องเอาลงนี่นี่
แมนครับ
เม็ดมันเบิดเอาเม็ดเติม
อ๋อ โดอยู่ไสเสียงโดเป็นหยัง
ต้องเติมเม็ด
เสียงเพิ่นเป็นหยัง อิหยัง
เติมลงใส่ใส่ใส่นี่
เติมลงในหัน
อิหยังลูกนี่
หรือใส่นี่
เม็ดกาแฟ
อ๋อ
บ่เทใส่แก้วควร
นี่บ่
แก้วมันเบิด
มาแล้ว
อันสิขายกาแฟให้แม่บ่น้อบัดตานี้เนาะ แก้วละเท่าใดลูก <laughs> ได้ยินว่าขายกาแฟแก้วละสามแสนก็มานเนาะ คุณแม่ทิพย์เด้อ แม่ทิพย์โอนมาลัยให้อีหล่าห้าร้อย นี่อวยพรให้แม่ทิพย์นำลูก
ขอให้แม่ทิพย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ขอบพระคุณมาลัยที่โอนให้หลาเด้อจ้า
จ้า
อืมหอมขนาด
นั่นเห็นบ่
อืม
กาแฟแก้วละสามแสน
เข้าบ่
พอมีอันเก่าอยู่ก่อน
กิน
ทำหนังก็เต็มอยู่
แม่
มี มีพ่อเอกแล้วกล้าซื้อกินผู้เดียว
แกออกมากินกาแฟหอมขนาดเลย
เออ หอมเนาะ
กาแฟกัน
อืม
เอามาฝากแต่มื้อนั้น
กาแฟคั่วสด
บัดตานี้เขา เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดบัดตานี้
กดแก้ว
อ๋อ อ่า แม่ก็บ่เคยเฮ็ดเดะนี่
แม่
เดี๋ยวมันก็ปั้นเอง
ดีแฮะ
ปล่อยไว้หั่นน่ะ ตอนมันเยอะ
นี่คือกาแฟสดเลย แบบ แบบเหมือน เหมือนเขาขายกาแฟสดร้านกาแฟ
กาแฟสดเลย
แต่ว่าเราเป็นเครื่องเฮ็ดน้อยน้อย
กาแฟดำ กาแฟตัวนี้เพิ่นเอามาฝาก
ค่ะ
นี่อยู่ โกสุม
หอมเนาะ กลิ่น
ลองกินดูแล้วหอม
สายพันธุ์ใดนี่เพิ่นว่า มีชื่อไหมลูกหม้องอันนั้นมัน อาราบิก้าอิหยังเขาเจ้าว่าอิหยังนะเป็นอิหยังพระเอก
มีชื่ออยู่ในซองอยู่ผมบ่ได้อ่าน
ชื่อว่าหยัง <laughs>
มันจะเป็นอาริก้าแข็ง
อาราบิก้า
เดี๋ยวมันก็ลงเรื่อยๆเดี๋ยวก็เราปั่นทีละน้อย
ลงเทื่อละเม็ดบ่
เมื่อคืนก็ ไปงานกินเลี้ยงอยู่โดมมา
กลับมาฮอดจักโมงพระเอก
มาถึงตีสี่ตีสี่พอดีนั่นแหละ
มาฮอดบ้านตีสี่พี่น้อง
ถือว่ามาเร็วอยู่รถถนนโล่งแล่นแป๊บเดียว
อืม ค่ะ ตอนนี้ บ่ายสองเกือบบ่ายสอง
มื้อนี้วันหยังบ่
มื้อนี้วัน
อังคารเฮ้ยแม่นอยู่
วันอังคาร แม่นแม่นวันอังคาร
<laughs> ลงมือ อังคาร ใช้เวลามันไปเทื่อละเม็ดบ่ลูก
แม่นจ้ะ
มันปั่นทีละน้อยๆไปเรื่อยๆ
มีเติมไหม
แต่เอาตัวนี้ล่ะปั่นชงกาแฟแซ่บๆ
ตอนนี้เราก็เอาผงนั่นไปชง
เอาผงชงนี่ล่ะชง
ผงที่เขาบด
มันก็จะเป็นกาแฟดำธรรมดาบ่ใส่น้ำตาล
อ่า ก็คือกาแฟสดไม่ใส่น้ำตาลก็เอาผงไป ชงได้เลย เครื่องชงกาแฟ จอบถ่ายก่อนพี่น้องเดี๋ยวว่าลูกสาวสิขายให้แก้วละจักบาท <laughs> ว่าไปแล้วเก่าว่าซั่น มาซื้อเสื้อ เล่นนำอีหล่านี่ล่ะคิดฮอดพอตะเพ บ่ได้ไปงานปิดฤดูกาล โอ้ เออโด
พอนี้ ก็
หมดหรือยัง หมดแล้ว
ท่านโหนคือเอารถมาจอดไว้นี่เนาะ
เปิดปอกข้อไว้
ข้าวกำลังเขียวงามได้บ้านนี้ล่ะ
มันแด ครับ กำลังนอนตื่น
มาเอาเสื้อนะคะ
มาถึงก็ เช้าพอดีครับ
ที่แรกว่าจะให้
กำลังตื่น
บ่าวโทนเพิ่นสั่งเพิ่นส่งให้เบิด
เอาพอเอารถตู้ไปจอดไส
แต่พอเลาว่าแวะไปเบิ่งแหน่เผื่อมีจักโตสองโต
รถตู้ เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอาไปเช็ก
ก็มีอีหลีพอดีอีหล่าอยู่บ้านนั่นนะคะพ่อเพิ่นก็เลยอยากให้มาเอาลายเซ็นกับอีหล่า ทั้งๆที่บอกว่าอั่นเพิ่นสิเซ็นให้อยู่เดะบ่าวโทน สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อเสื้ออันเจ็ดสีเจ็ดแบบนี้ก็ยังสั่งมาได้เรื่อยๆแม่นบ่คะ
แม่นครับกำลังมา
ค่ะ
เพราะว่ามันมาบ่ทันครบ
อืม
ไซซ์ที่เพิ่นต้องการตอนนี้มันยังมันหมด เพราะว่าเพิ่นไป
ค่ะ
เสื้อตอนนี้ก็
ขายหน้างานมื้อนั้นมันหมดนะครับ
ถ้ามาเอาอยู่บ้านก็ได้เลยครับ
อืม
มันเหลือแต่ไซซ์ M กลับมากับ สอง เอ็กซ์ แอล
สีน้ำเงิน สีม่วงครับ
จ้ะ
แล้วไซซ์เอ็กซ์
ไซซ์ใหญ่ก็มี
แอล กับไซซ์ L เนี่ยจะมายังบ่รู้ว่าจะมามื้อใดนะครับ
จ้ะ
อาจจะมาช่วงน้องไปถ่ายภาพยนตร์หรือว่าอาจจะมาช่วงน้องไปทัวร์
จ้ะ
เสื้อมาน้องบ่อยู่ก็บ่ได้ลายเซ็นคือเก่าครับ
แม่น
น้องอยู่เสื้อบ่มีก็บ่ได้ลายเซ็น
นี่ล่ะคือ <laughs> นี่ล่ะคือต้องจอบอีหลีเนาะ
มันอยู่มาถึงจังหวะบ่ทันตื่นก็บ่ได้คือเก่าครับ
ฮะ ก็บ่ได้คือกันแม่นบ่พระเอก
แม่นครับ
<laughs> นี่ก็จอบมาช่วงบ่ายสองนี่พี่น้องคะว่าอีหล่าคือสิมาหรือบ่ทันมาแม่นบ่บ่าวโทนว่ามาแล้ว
มาถึงก็แจ้งก็ก็นอนพักผ่อน
อืมจ้ะเห็นบ่ซุ่มมาคือกันค่ะพี่น้องอ้าวถือว่าโชคดีเด้อค่ะคุณพ่อได้สองตัวเป็นลายเซ็นไปแล้วนะคะส่วนที่เหลือนี่จะให้
เต็มแล้วบ่
บ่าวโทนเพิ่น
ให้มันเต็มกว่านี้นะ
ส่งให้
ส่ำนั้นก็ได้อยู่ดอก
จ้ะ
เบิด เบิด เบิดในปั่นนั่นล่ะพอ พอดี
บ่แม่นเบิดแล้วบ่ลูก
บ่ยังลงอยู่ เดี๋ยวส่งกาแฟสด
กาแฟสดฝีมืออุ๋งอิ๋งมันแตกฟดๆๆๆๆคือจั่งไอ้น้ำเดือดนี่แหม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดครับ หยุดมื้อที่สอง ก็ต้องรอเบิ่งคิวถ่ายหนังครับ มื้อใดเพิ่นสิส่งคิวมาให้ก็สิได้
งานมินิติพ่อเอก
ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปไสครับ
งานมินิเดือนไหนคะเริ่มเดือนใด
งานมื้อนี้ก็เพิ่นบ่ทันได้ส่งคิวมา งานมื้อนี้บ่ค่อยหลาย
วันที่ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบเดือนนี้อืม
บ่ค่อยหลายแรง เพราะว่าปีนี้เพิ่นบ่ได้รับหลาย เพิ่นเตรียมเฮ็ดหนังเฮ็ดวงอีกวงหนึ่ง
อยู่สิได้ถ่ายหนังนำนั่นเด้เนาะ โอ้มีงานในไลฟ์สดนำบ่ลูก
ขอบคุณพี่น้องที่แฟนคลับของหมอที่บอกครับเป็นวันไหนครับคลิปแรกของเลยครับ
เอ้าเบิ่งอีหล่าปั่นกาแฟ
หลังจากตื่น พอทำงานที่ต่อ
คือสิบ่ทันได้เบิ่งชมดอกพี่น้องเอ้ย
เรื่อง ของเรื่องทุกคน
<laughs> พระเอกลาลาล่ะพุ่น <laughs> เบิ่งให้อีหล่าปั่นแล้วก่อน
เพราะมันสิเต็มแล้วเดะ
ใส่หลายโพดหรือเปล่า
บ่เต็ม บ่เต็มดอก
บ่เต็มแม่นบ่
เดี๋ยวมันก็เบิด
อ่าหมดแล้ว เขาจะหยุดเองเลย
บ่บ่เบิดดอกมัน
ปิดบ่ลูกน่ะ
บางเทื่อมันกระดาษเองแต่มันปั่นโดนแฮงมันก็ตัดมันกดมา มันไหลลงบ่
ไหล
ไหลลงบ่มันเบิด
อืม อ่ะชงกาแฟแล้วพี่น้อง เอาจนแล้วได้นี่ <laughs> สิเอาจนแล้วได้ลูกนี่
และเบิด
ฮะใส่ถ่านบ่หรือใส่หยังหรือชาร์จแบต ใส่ถ่าน
สายที่โทรศัพท์
ชาร์จคือโทรศัพท์ อ๋อ นั่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่นี่อ่านี่ล่ะ
แล้วแล้วพ่อ
จ้ะเห็นไหมเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าคุณพ่อเจษฎานะคะ
ไปหาหลานได้
พอดีมาบ้านอีหลาแล้วเด้อค่ะแล้วก็ได้ลายเซ็นเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าจะได้ก่อนสองโตเด้อค่ะ ส่วนเสื้อที่เหลือก็จัดส่งตามหลังนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ ติดตามนะคะผุนอีหลาปิดคลิปให้แล้วเบิ่งหันนี่ <laughs> เอาใหม่เบิ่งลูก ปิดคลิปให้แม่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ